ก็ คอยติดตามนะครับว่าจะมารูปแบบไหน นะครับ รัฐบาลนะครับวันนี้จะเทียบเคียงให้ดูนะครับทั้งชุดเต็มนะชุดเน้นชุดเจาะสามตัว นะครับจะได้ ไม่พลาดนะครับเพราะว่าอาจารย์จะไม่ลงในในหน้าเพจนะครับในกลุ่มที่ไหนยังยังตอนนี้ยังไม่ลงนะครับชุดสามตัวยังไม่ลงที่ไหนนะครับก็ลงในห้องไลน์แล้วล่ะก็คือเน้นให้ไปหาลอตเตอรี่นะครับคาดว่าอั้นนะครับอั้นแน่นอนเลย ก็ดูแล้วนะงวดนี้นะครับ หวังลึกๆแล้วก็ มีความมั่นใจว่าจะมาบนล่างด้วยนะครับนะดูดูแล้วเพราะว่าเริ่มต้นของปีใหม่นะครับถ้านับจากปีใหม่เนี้ยนะครับ ก็ยังไม่หลุดนะครับนับจากปีหกสี่นี้แหละนะครับถ้านับจากธันวามันก็เดือน ธันวาก่อนหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะมันก็เข้ามาก็รวมสี่งวดนะนับสถิติใหม่ก็เป็นปีหกสี่นะครับปีหกสี่แล้วก็ดูแนวทางมันก็ เห็นที่ผ่านมาก็เห็นมาตรงๆแล้วนะครับก็คงจะไปต่อนะครับสูตรนี้ก็เดินดี สำหรับใครอยาก เข้าไปดูแนวทางกับอาจารย์นะครับนะครับนะได้ จะได้ไม่พลาดนะครับมีปฏิสัมพันธ์กับเพจแล้วนะครับขึ้นแฟนตัวยงจะได้ไม่พลาดนะครับเพจมันไม่เหมือนเฟซนะครับถ้าราชบุรีชัดเจนเนาะคุณวรกมลนะครับก็ชัดเจนคุณรัชนีกรนะ สวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้งานเยอะเลยไม่ได้ติดตามตอนเที่ยงเนาะช่วงนี้แหละนะหลังทุกคนเลิกการเลิกงานหกโมงนะครับหกโมงกว่าๆนะครับ ใครอยู่ในระหว่างการเดินทางก็แชร์ไปนั่งดูไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะเข้ามาแชร์ไปเลยครับทุกคนนะแชร์ไปเลยแชร์ไปเฟซของเราเนี่ยแหละจะได้ดูนะครับจะได้ดูนั่งดูนอนดูที่บ้านอยู่นะครับเห็นเอาไปลงในห้องหวยซึ่ง ก็รู้สึกว่าน่าจะอั้นนะของอาจารย์ดูแล้วฟันธงอั้นแน่นอนเพราะดูในห้อง YouTube หรือช่องกลุ่มหวยต่างๆนะครับอย่าไปให้ความสำคัญนะพวกปลอมแปลงพวกหลอกลวงนะครับนะไอ้พวกเนี้ยนะ เราพัฒนามานะครับเดี๋ยวจะฟันเรานะครับตัวเด่นตัวรูดก็หนึ่งกับสี่ส่วนท่อก็สอนะครับออกออกเดือนละครั้งทุกวันที่สิบหกก็ จะได้ได้หกได้เจ็ดนะครับเนี่ยตัวเด่นส่วนหลักหน่วยก็ แปดเก้าศูนย์ นะก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะครับก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เห็นเนาะ ไปตามนี้นะครับไปตามนี้นะ นะครับพิมพ์รัฐบาล นะ อาจารย์จะไม่ ลองรับทำเพลงมากนะจะไม่เสียเวลากับทุกๆหลายๆคนนะที่เข้ามาดูก็ รอรอเนาะเวลาก็บางคนก็มีภารกิจบางคนอยู่ในการเดินทางก็ อยากดูนะ ใจจดใจจ่อนะครับก็พิมพ์เนาะนะพิมพ์พิมพ์นี้เวลานะครับเอ่อสิบสิน เอฟ ซี นะครับวันนี้มาดูแนวทางรัฐบาลแคปบอท่านจากอาจารย์ แชร์ไปเฟซส่วนตัวครับ ปีหกสี่นี้แหละนะอันนี้คือของจริงนะครับปีหกสี่นะปีหกสี่ที่มันออกเก้าห้านะอาจารย์ตรงนี้นะครับชุดเต็มนะอาจารย์ก็กรอบให้ไปสี่หางนะครับกรอบให้สี่หางก็ให้มาดูชุดชุดเน้นชุดสามตัวมักจะเหลือสี่หางน้อยลงก็สี่ แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้านะครับนะอาจารย์ก็นัดนะครับให้ไปที่เพจคนดวงเฮงหกสี่นะครับอาจารย์ชอบเก้าก็มาตัดให้เหลือสองหางเหลือมีเก้าจะเหลือสี่เก้าห้าเก้าเพราะนั้นอาจารย์ชอบห้าเก้ามันออกอะไรครับวันนั้นมันก็ออกห้าเก้าเนาะนะก็ร่ำรวยกันนะเทียบเคียงให้ดูต่อไปที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเมื่อกี้มันวันที่หนึ่งกุมภาเนาะเต็มนะครับ นะมา ล่างนะครับทุกทีมันไปบนเนาะนะ เก้าเจ็ดตรงๆนะอาจารย์ชอบ คือเก้าหกหกเก้ากับ เก้า เอ่อ หกแปดแปดหกนะครับหกเก้าเก้าหกนะคือมันที่เน้นบนนะครับแต่ตัวไม่เน้นมันเป็นของล่างมันมาล่างอันนี้คืองวดที่ผ่านมานะครับ ประมาณนี้ แต่ อาจารย์ก็บอกอยู่ตลอดเวลาไลฟ์นะครับ นะรับรองมีเฮนะก็เฮนะครับจากบางคนก็ซื้อเฉพาะตัวชุดสามตัวมันก็ โอกาสเนี่ยแต่เราก็ไปหนักในชุด สามตัวนะครับแบบนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับนะแม้แต่คนออกรางวัลคนจับลูกปิงปองก็ไม่รู้นะครับเพราะนั้นสูตรมันกำลังเดินภายในเก้าหางเคยติดตามอาจารย์มานะชุดเคยเขียนลายมือนะครับก่อนกาฬสินธุ์เนี่ยนี่เก้าหางเนี้ยนะครับที่มันชนหนุ่ม บรบือนะบ้านไผ่เมืองพลก็สูตรนี้แหละครับนะที่ทุกคนจำลายมืออาจารย์พันหกสี่นะครับชุดเต็มครับตามนี้ นะ อาจารย์ก็บอกว่าซื้อบนล่างมีเฮแน่นอนนะครับงวดนี้ก็มีความมั่นใจเช่นเคยนะแต่สูงด้วยนะครับคาดว่าจะมาบนล่างด้วยแหละงวดนี้นะครับอันนี้คือชุดเต็ม นะใครแชร์ไม่ทันเอ่อแคปไม่ทันก็แชร์นะครับแชร์ไป อันนี้คือ ชุดเต็มนะครับเดี๋ยวชุดเน้น นะครับชุดเน้นขึ้นไฟไปแล้วอยู่ไหนแล้ว <laughs> ว่าขึ้นไม่เยอะ ขึ้นไม่เยอะ เห็นแล้วเนาะทุกคนพร้อมนะครับห้ามกระพริบตานะครับเดี๋ยวทำกรอบให้เหมือนเดิมนะครับอาจารย์ก็โชว์ลอตเตอรี่ไปแล้วนะครับ เต็มฝั่งซ้ายชุดเน้น ชุดเน้นฝั่งซ้ายชุดเต็มฝั่งขวานะครับทำกรอบให้เพื่อเทียบเคียงกับชุด สามตัวบนนะครับก็ตามนี้หลักร้อยได้ศูนย์ ในห้าได้สาม นะครับ นะตำแหน่งที่มันมาก็คือสามงวดที่ผ่านมาวันงวดนี้ก็ยังได้สามมาอีกนะครับ นะเอามาถึงสามตัว นะมันจะมาตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามตลอดนะครับตำแหน่งที่สองก็คือห้าและสามงวดเมื่อกี้มันสามอยู่ตำแหน่งที่สามของหลักร้อยนะครับ งวดนั้นที่อาจารย์เอามาผิดมันมาตำแหน่งแรก ที่มันออกหกสองแปดทุกคนจำได้ไหมนะครับเพราะหกมันอยู่ตัวแรกอาจารย์เอามาสองตัว งวดนี้เอามาสามเหมือนเดิมนะมันได้ศูนย์ ห้าสามนะครับเลขสามตัวหลักร้อยนะครับไม่พลาดไม่ทำให้ผิดหวัง นะครับ เห็นหมดแล้วเนาะทุกคน เห็นหมดแล้วเนาะนะครับไปตามนี้นะครับเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับนะรับรองมีอั้นนะครับที่อาจารย์ทำกรอบอั้นแน่นอน มีความมั่นใจยังไงอั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะอั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะอั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับลอตเตอรี่ก็พยายามเกรงกันหาไม่ได้แล้วนะครับหาไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ระบบออนไลน์นะครับเขาจะเปิดแทงในเวลาวันนะครับร่ำร่ำรวยกันทุกคนนะครับใครแชร์ก็ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวอาจารย์ใกล้ๆวันนะครับใกล้ๆวันเพราะออกวันอังคารนะประมาณวันน่าจะเป็นวันอาทิตย์ นะหรือวันอาทิตย์ประมาณอาทิตย์เดี๋ยวจะเข้าไปหรือวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะเข้าไปในเพจคนดวงเฮงหกสี่นะครับจะไปดูดวงให้ฟรีแล้วก็จะไป ชอบส่วนตัวนะให้ให้เหลือน้อยลงนะให้ตัดสินใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ซื้อทุกตัวนะครับชุดเต็มนะอาจารย์ก็ซื้อทุกตัวแต่ว่าตัวเน้นค่อยไปจัดให้หนักกว่านะครับรับรอง นะครับก็ ถ้าน้อยลงอีกก็ ก็จะไปอัดเพิ่มนะครับแล้วเป็นประมาณนี้ ทุกคนเห็นแล้วเนาะ ครับ